สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือน พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตาก
กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับอำเภอเมืองตาก ทั้ง 14 ตำบล ประชุมรับทราบนโยบายการปฏิบัติงาน สกร.ระดับอำเภอเมืองตาก ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ ณ ห้องประชุม สกร.ระดับอำเภอเมืองตาก พิธีสมโภชผ้าพระกฐิน พระราชทานประจำปี 2567 ณ ศาลาเปรียญวัดมณีบรรพตวรวิหาร บุคลากร สกร.ระดับอำเภอเมืองตาก เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการใช้ระบบช่วยเหลือผู้เรียน Smart EDU ประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการพัฒนาเสริมประสิทธิภาพให้แก่ครูและบุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านการเงินและบัญชีพัสดุ ณ โรงแรมเวียงตาก ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอบต.เนินทราย จังหวัดตราด ณ บ้านจอมพลถนอมกิตติขจร ตำบลหนองหลวง โครงการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานและการขับเคลื่อนงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ณ ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่ง อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชน เทศบาลนครแม่สอด โครงการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลป่ามะม่วง พิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ณ โรงเรียนตากพิทยาคม โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัล การทำคลิปวิดีโอ สื่อการเรียนรู้การจัดการสอนและปฏิบัติงาน